สวัสดีค่ะ ก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับครัวบ้านนาอาหารอร่อยค่ะสำหรับวันนี้ก็จะมาทำปลาซิวหมกหม้อใส่ไข่ด้วยนะคะ แซ่บๆนัวๆน้ำปลาร้าเป็นกับข้าวง่ายๆบ้านๆแต่รสชาติอร่อยไม่ธรรมดาเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเคล็ดลับแล้วก็วิธีการทำกันเลยค่ะ ต่อไปเราก็จะมาตำเครื่องแกงนะคะ ใส่ตะไคร้ซอยลงไปตามด้วยพริกแห้ง สำหรับความเผ็ดเพื่อนๆสามารถปรับได้ตามความชอบเลยนะคะ จากนั้นทำการตำให้ละเอียดพอหยาบๆค่ะ สำหรับเครื่องแกงอาหารอีสานนะคะ ส่วนมากก็จะใส่ตะไคร้ หอมแดง กระเทียม พริกแห้งประมาณนี้นะคะสำหรับเครื่องแกงอาหารอีสานค่ะ ต่อไปเราก็จะใส่หอมแดงแล้วก็กระเทียมลงไป สำหรับหอมแดงเราจะใส่เยอะกว่ากระเทียมนะคะ แล้วก็ตำให้ละเอียดพอหยาบๆค่ะ ไม่ต้องละเอียดมากนะคะ สำหรับขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะตอกไข่ไก่ใส่ลงไปในชามผสมสองฟอง ไข่ไก่ที่เราใส่นะคะ ก็ขึ้นอยู่กับปริมาณของปลาซิวด้วยนะคะ จากนั้นทำการตีให้ไข่เข้ากันดีค่ะ ต่อไปก็จะใส่ปลาซิวลงไป สำหรับปลาซิวนะคะ ก็ทำการเอาขี้ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยใส่ลงไป ถ้าเราไม่เอาขี้ออกนะคะ หมกปลาซิวของเราจะมีรสชาติที่ขมนิดนึง ถ้าใครชอบขมๆก็ใส่ลงไปเลยก็ได้ ถ้าใครไม่ชอบขมก็เอาขี้ออกให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นเราก็จะปรุงรสด้วยผงปรุงรสหนึ่งช้อนชา น้ำปลานิดหน่อย น้ำปลาร้า ต่อไปก็จะใส่น้ำสะอาดลงไปนิดนึงนะคะ เพื่อให้ไข่ของเราไม่แข็งเกินไปค่ะ ตามด้วยเครื่องแกงที่เราตำไว้ก่อนหน้านั้นนะคะ ใส่ลงไป จากนั้นทำการคลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีค่ะ พอทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะเพิ่มความหอมด้วยใบแมงลัก สำหรับเมนูอาหารอีสานนะคะ ถ้าเป็นแกงแกงหมกหมกเนี่ย ใบแมงลักจะขาดไม่ได้นะคะ คลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันอีกรอบค่ะ พอทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะนำไปเทใส่ในกระทะเตรียมที่จะหมกกันเลยค่ะ ต่อไปก็จะเป็นวิธีการหมกปลาค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะหมกในกระทะกันแบบง่ายๆ สำหรับใครอยากกินหมกปลาไม่มีใบตองสามารถทำวิธีนี้ได้เลยค่ะ เทปลาลงไป จากนั้นเราจะทำการปิดฝาหม้อ หมกด้วยไฟอ่อนจนกว่าปลาของเราจะสุกดีค่ะ ค่ะสำหรับปลาซิวหมกหม้อใส่ไข่ของเราก็สุกแล้วค่ะ ปลาซิวเป็นปลาตัวเล็กนะคะ ใช้เวลาหมกไม่นาน วิธีสังเกตเราก็จะสังเกตดูข้างๆหม้อ พอน้ำเริ่มแห้งก็สุกใช้ได้แล้วค่ะ กลิ่นหอมหน้าตาน่ากินมากๆเลยค่ะ สำหรับวิธีการหมกหม้อเราจะไม่คนหม้อนะคะ ถ้าเราคนหม้อจะทำให้ปลาของเราเละได้ค่ะ สุกได้ที่แบบนี้เดี๋ยวเราก็จะปิดแก๊สยกออกตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ ก็เป็นเสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับวิธีทำปลาซิวหมกหม้อใส่ไข่ เป็นอาหารง่ายๆบ้านๆอร่อยๆค่ะ เพื่อนๆก็ลองไปทำทานดูนะคะ รับรองเลยว่าสูตรนี้เด็ดอร่อยไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ